สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 14.6 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ โดยมาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆ และการแก้ไขบั๊กสำคัญต่างๆ ที่แนะนำให้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวและวิธีการใช้งานได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับสำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 14.6 เวอร์ชัน Beta RC2 ไปก่อนหน้านี้ iOS 14.6 ตัวเต็มที่ปล่อยมาวันนี้จะเป็น build เดียวกันนะครับ ถ้าเข้าไปเช็ครายการอัปเดตซอฟต์แวร์ก็จะไม่มีการอัปเดตอะไรแสดงขึ้นมา เพราะเป็นตัวล่าสุดแล้วนั่นเองครับ แต่เพื่อให้ผลการทดสอบนี้ได้ผลลัพธ์ที่ใหม่ที่สุด ผมได้ไปดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ iOS 14.6 ตัวเต็มที่เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้ แล้วทำการติดตั้งใหม่ผ่าน iTunes จากนั้นทำการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ ผลลัพธ์ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.6 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่เลยครับ โดย Single Core ลดลงพอประมาณ แต่ Multi Core ลดลงเยอะจนน่าตกใจ ไม่รู้ว่าเกิดจากบั๊กอะไรหรือเปล่าครับสำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็ลดลงพอสมควรครับ โดยรวมแล้วผลการทดสอบความเร็วในเวอร์ชันนี้ลดลงทั้ง CPU และ GPU เลยครับ ความเร็วลดลงแบบนี้ผลการทดสอบแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมกันครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมงผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.6 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นครับ โดยใช้ไป 10% เหลือ 90% ในขณะที่ iOS 14.5.1 ใช้ไป 8% เหลือ 92% การอัปเดตเป็น iOS 14.6 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วโดยรวมลดลง อีกทั้งยังสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ งานนี้ไม่ชวนให้อัปเดต เพื่อนๆ คงต้องตัดสินใจกันแล้วครับ ว่าจะอัปเดตดีหรือเปล่า สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตไปแล้ว ใช้งานหรือเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟัง มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ